สวัสดีครับ วันนี้ฝนตก ไม่รู้จะทำอะไร เราเอาสายหัวเทียน มา test กัน test หาค่าความต้านทาน ของสายแต่ละเส้นแต่ละยี่ห้อ ค่าความต้านทาน ก็คือค่า สวัสดีครับ วันนี้ จะมาเทส สายหัวเทียน หาความต้านทานของ สายหัวเทียนกัน วันนี้เรามี สายเดิม ฮาร์เลย์ สาย แต่ง สกิมมิ่ง สาย แต่ง เฮอริเคน แล้วก็ สปิดไฟ ค่าความต้านทาน คืออะไร ก็คือยิ่งสายที่มีค่าความต้านทาน น้อยที่สุด มันก็จะจ่ายไฟดีที่สุด เหมือนกับมันไม่มีอะไรมาหน่วง ค่าความต้านทาน ยิ่งน้อยไฟยิ่งจ่ายดี ไม่มีการหน่วง อันนี้ว่ามันเป็นสาย หัวเทียนเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าแต่ละเส้น ค่าความต้านทานก็คือค่าโอห์ม โอห์มยิ่งต่ำ ความต้านทานยิ่งน้อย ดูที่มิเตอร์ นี่ การจิ้ม เราก็ตั้งค่าไปที่โอห์ม แล้วก็ จิ้มวัด หัวท้ายหากัน ดู ของเดิมติดรถฮาร์เลย์ ค่าความต้านทานอยู่ที่ ประมาณ 7.3 โอห์ม ประมาณ 7.3 7.2 ประมาณ 7 กว่า เอาง่ายๆ 7 กว่า อันนี้ ดูสายสกิมมิ่ง สาย Screaming ลดลงมา จากของเดิม เหลือ 5.2 5 กว่า นี่คือสาย เดิม Screaming สายแต่ง Screaming ความต้านทานลดลงไฟก็ดีขึ้นมานิดนึง ไฟดีขึ้นมา อันนี้ Spitfire แท้ สายแท้ นี่สาย Spitfire แท้เนี่ย ค่าความต้านทานเหลือ 0.1 แต่เส้นนี้แพง Spitfire แพง เหลือ 0.1 เรามาดู เฮอริเคน ตัวที่ผม กำลังคุยกับเจ้าของเขาอยู่ว่าจะให้ทำของฮาร์เลย์ตรงรุ่น ดูว่ามันเหลือเท่าดูว่ามันค่าความต้านทานเท่าไหร่ วัดกันเลย นี่เหลือ 0.7 ก็มากกว่า Spitfire นิดเดียว มากกว่า 0.6 Spitfire มัน 0.1 น้อยมากตัวนั้นแต่ตัวนั้นมันแพง สายนี้เฮอริเคนเหลือ 0.7 จากของเดิม ฮาร์เลย์ 7 จุดกว่า Screaming ว่าที่เขาว่ากันว่าดีแล้วยัง 5 จุดกว่า เฮอริเคน 0 จุดกว่า เท่ากับว่า ความต้านทานน้อยมากไฟมันก็จะไหลดีมาก ไม่มีอะไรมาหน่วง เทสกัน ให้เห็นกัน ไปเลยจะ โอเคครับ